เป็นจิตตสังขารทั้งสิ้น เป็นความหลง เป็นอวิชชาทั้งสิ้น จำไว้ให้ดีนะ ธรรมแท้เนี่ยเมื่อเข้าใจแล้วจะพูดไม่ได้ ธรรมแท้เนี่ยเมื่อเข้าถึงแล้วจะพูดไม่ได้ ไม่รู้จะพูดให้ยังไงดี ไม่รู้จะอธิบายให้คนอื่นฟังยังไงดี มันเป็นอะไรที่มันไม่ต้องทำอะไร เมื่อไม่ทำอะไรแล้ว ธรรมชาตินี้ก็ประจักษ์อยู่ตลอดเวลา ว่างสะอาดบริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา อาจารย์เคยพูดบ่อยว่า แค่รู้ไม่ปรุงต่อ แค่รู้อย่าปรุงต่อ เพื่ออะไรเพื่อหวังให้พวกเราได้ตระหนักลงไปว่า มันรู้อยู่แล้ว ตระหนักลงไปว่ากำลังรู้ ว่าธรรมชาติของจิตเขารู้อยู่ เพียงแต่ตระหนักลงไปรู้สึกลงไป เพียงแต่รู้สึกว่าตอนนี้กำลังรู้อยู่ รู้ถึงเสียง รู้ถึงกลิ่น รู้ถึงรส รู้ถึงสัมผัส รู้ถึงความคิดนึกอารมณ์ รู้อะไรก็ได้นะ ไม่ต้องมาถามนะว่ารู้อะไรก่อนหลัง มันไม่มีก่อน ไม่มีหลัง และมันไม่มีเรื่องอะไรให้รู้ด้วย มันรู้ถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่ง และมันก็จบลงแค่นั้น ไม่มีเรา ไม่มีใคร ไม่มีอะไรเลย มันเหมือนกับว่า มันไม่มีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เลย ทุกขณะจิต ทุกวินาที ทุกเวลาด้วย มันเหมือนกับว่า พวก พวกเราทั้งหลายเนี่ยเป็นพระนิพพานกันตลอดเวลา ก็จิตของพวกเรานั่นแหละ มันเป็นพระนิพพานอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว พวกเราไม่ต้องไปแสวงหาพระนิพพาน ไม่ต้องไปสร้างบำเพ็ญบุญกุศลใดๆ เพื่อจะไปนิพพานนะ นิพพานไม่ได้ต้องการบุญกุศลใดๆ จำไว้ให้ดีนะ นิพพานเป็นธรรมชาติกลางๆ เป็นสัจธรรม เป็นความจริง ที่เป็นโลกุ